องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ จังหวัดนนทบุรี จัดกิจกรรมเฝ้าระวังและควบคุมโรคมือเท้าปากประจำปี 2565 ค่ะ นายปรีดี เชื้อผู้ดีที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ จังหวัดนนทบุรี เป็นประธานเปิดโครงการกิจกรรมเฝ้าระวังและควบคุมโรคมือเท้าปาก พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง คณะครู ผู้ปกครอง และนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ กล่าวว่าสำหรับการจัดกิจกรรมนี้เพื่อให้ความรู้คำแนะนำการดูแลเฝ้าระวังป้องกันโรคมือเท้าปากให้กับผู้ปกครองและครูในพื้นที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ สร้างความตระหนักให้แก่ประชาชนในการเฝ้าระวังและป้องกันโรคมือเท้าปาก โดยมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 4 สระบุรี และกิจกรรมการสอนการล้างมือ 7 ขั้นตอน โดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐมาให้ความรู้ โดยขอให้ทุกคนตระหนัก และเห็นความสำคัญในการเฝ้าระวังและป้องกันโรคมือเท้าปากอย่างเคร่งครัด นำความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปใช้ประโยชน์ให้มากที่สุดค่ะ